สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ พาท่านผู้ชมมาเก็บข้าวโพดกันนะครับ ตามมาตามมา
เอาถ่ายตรงไหนนี่
ข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ยตอนนี้กำลังหักเลยนะครับ
หักอันไหนได้มั่งเนี่ยหนูจะหักเป็นไหมเนี่ย
อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
อันกรอบ
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ๆนี่ข้าวโพดข้าวเหนียว
อันนี้หักได้ไหมยาย
ข้าวโพดข้าวเจ้ามีไหมครับ
มีดอก
อ๋อไม่มีเหรออ๋อมีแต่ข้าวเหนียว
เจ้าก็มี ข้าวเจ้าก็มีแต่ข้าวโพดไก่เนาะ
ข้าวเหนียวคือกินว่าเป็นข้าวเหนียวเนี่ย
ข้าวโพดสวิต
อ๋อสวิตอ๋อ
นี่ได้ใช่ไหมยาย
มัน
หวานไหมครับเนี่ย
รับรองว่าหวานข้าวโพดหวาน
หวานเจี๊ยบเลยนะครับน้ำตาลไม่ต้องเลยนะครับ
ไม่ได้กินน้ำตาล
แต่ฝักมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ
มันเป็นพันข้าวเหนียวไม่รู้ยาย
พันธุ์อะไรนะฮะ พันธุ์ข้าวเหนียว
พันไอ้
ดูสิครับ
สอนทอสอนแดงสอนแดง
หักเปาะหักเปาะเลย อันนี้หักได้ยังครับ
ไหน
นะครับ
อันนั้นยังอ่อน
ยังอ่อนอ๋อดูยังไงอ๋อ
อ๋อเหรอยายเอาดูตรงไหนเนี่ย
ต้องดูตูดมันนะฮะ
ต้องดูตูดมันต้องดู อันนี้ได้เนี่ย
อ๋อ อ๋อตูด
ไอ้คนนั้นโอ๊ยกินข้าวโพดดิบ
ขาว
อันที่ต้มก็ต้มมาให้หลาน
คิดว่ากินอันที่ยายเอามาเมื่อกี้
ๆถ้ากินไม่ต้มเดี๋ยวมันหยึงนะ กรอบเลยนะ ไหนหักโชว์หน่อยสิ อันไหนอันไหนอันไหน
เอาลอง หักโชว์เขาหน่อย
อันนี้ได้
ได้ยัง
อ่ะ
ยังยายอันนี้ได้ยังคะ
ได้อ่ะหัก
หักดังๆโป๊ะโอ้โห
หักกิ่งไม้แล้วมันดังโป๊ะอ่ะ ไม่ใช่เนาะ
วันนี้ขายได้เยอะยังครับยาย
ก็วันนี้คงจะได้ทุนเม็ดมันแพงนะเม็ดมันจะ900กิโลนึงนะ
โลนึงเหรอ
เออ
โอ้
เอายายหักมาได้กี่วันแล้วเนี่ย
เพิ่งจะหักวันนี้
อ๋อ
เอาล่ะ
มาประเดิมเลยเหรอวันเนี้ย
วันนี้ประเดิมนะครับเอาเข่งหนึ่งเลยนะวันนี้
เอาเข่งนึงเลยนะยายแถม
ทำไม
ประเดิมไงเขาจะซื้อยายเข่งไงประเดี๋ยวเขาบอกว่าประเดิม อันนี้ได้ไหมยาย
ได้อันนั้นได้
อ๋อ ไอ้ที่ตัดนี่คือหักหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย วันนี้มาเหมาสวนนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับคิดเหรอฮะ อันนี้น่าจะหักได้แล้วนะ อ๋อตอนแดงอ๋อตอนแดง โอ้โห อ๋อ
อันนี้ล่ะ ไม่เอามันไม่สวย
มันไม่สวย
อันนี้ไม่รู้ได้ยังเนี่ยเลือกไม่เป็น
พอแล้วมั้ง ร้อนแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวดำเดี๋ยวดำ
กระเพาะก็พอ
ยายร้อน
ครับ
อุ้ยเอาเนี่ยเดี๋ยวไปกิ่งไม้เมื่อกี้นี่
เอาแค่นี้แล้วกินไม่หมดแล้ววันนี้
จะซื้อไปทำไมมากมายคนเยอะหรือ
คนเดียวนี่แหละครับ
สองคนเนี่ยโอ้ยสะดุด
โตกว่านี้อีกเดี๋ยวนี้เลย
เผาได้ไหมยายเนี่ย
ได้
เผาได้
เผาได้
โอ้
นี่เขาดูอย่างนี้มันก็พูดมันแก่หรือไม่แก่มันเก็บไปหรือไม่ได้เนี่ยเขาดูมันจะเหลืองเวลาเราหักเนี่ย
อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ เหลือง
อันนั้นน่ะได้นี่ได้
อ๋อ
เหลืองอ้อยเลยนะครับ หักเปาะหักเปาะเลยนะครับ
โอ้น่าเอาไปย่างนะจ๊ะ
ปลูกไว้กี่ไร่นะครับยายครับ
เนี่ยที่งานเดียว
เอางานเดียวอ๋อ
ปลูกเยอะไม่ได้ขายไม่ทัน
ขายไม่ทันไม่ทันขาย โอ้ หักเปาะหักเปาะ ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอฝากคลิปสั้นๆสักคลิปหนึ่งนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ลุงป๊อกด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับปูนปูน